สวัสดีครับ พบกับโค้ชแป๊กอีกคลิปหนึ่งนะครับในเซปักตะกร้อนะครับคลิปที่ผ่านมาคือแนะนำในการแต่งกายนะครับ ในการที่เดาะตะกร้อนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ก่อนที่จะ ไป ซ้อมอย่างเต็มที่ในการเดาะนะครับ จะต้องมีการยืดกล้ามเนื้อนะครับ ข้อเท้าหัวเข่า เอวนะครับไหล่หลังนะครับ ต้องเอาให้พร้อม ทุกคนต้องยืดขานะครับ เด็กๆต้องหมั่นยืดนะครับ ยืดกล้ามเนื้อ ฉีกให้ขากว้างไปเลยครับ ซ้อมไว้ตั้งแต่อายุยังน้อยจะทำให้ เกิดความชำนาญในการเล่นตะกร้อนะครับ วันนี้โค้ชแป๊กจะมาฝึกอีกครั้งหนึ่งคือฝึกการเดาะให้ ซ้ำให้จากอาทิตย์ ครั้งที่ผ่านมาครับ ครั้งที่ผ่านมา จากครั้งที่ผ่านมาให้ซ้อมเดาะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไงกันไปบ้าง ซ้อมกันบ้างหรือยังครับ เด็กๆ ลองซ้อมดูครับ เกิดความเคยชินหาตะกร้อเอาไว้กับตัวเองสักหนึ่งลูกนะครับ ซ้อมตะกร้อนะครับ ซ้อมเดาะซ้อม เวลาพักจากการเรียนหรือว่าพักกลับมาบ้านซ้อมนะครับ ซ้อม เพราะว่า ถ้ามีเพื่อนก็เตะกับเพื่อน แต่ถ้าไม่มีเพื่อนนะครับ โค้ชแนะนำให้หาคู่ ที่ไม่มีชีวิตครับ เข้าใจโค้ชแป๊ะไหมครับ คู่ไม่มีชีวิตเราต้องมาติดตามชมกันว่าคู่ไม่มีชีวิต จะ คืออะไร โค้ชแป๊กซ้อมเองครับ ไม่มีใครมาเคยสอน ซ้อมด้วยจินตนาการ ซ้อมด้วยประสบการณ์ และสามารถจน นำมาแข่งขันได้นะครับนำมา ทำให้เห็นหลายคนเป็นตะกร้อเดี่ยว ตะกร้อคู่ ตะกร้อทีมโค้ชแป๊กเล่นมาทั้งหมดแล้วครับ วันนี้โค้ชจะนำเสนอคู่ที่ไม่มีชีวิต ที่เขาไม่มีทางที่จะแพ้เราครับ คู่ไม่มีชีวิต คู่ซ้อมของเราที่ไม่มีชีวิต เขาจะไม่แพ้เรานะครับ หลายคนงงว่าใครคู่ไม่มีชีวิต นี่มาชมกันเลยครับ นี่ครับคู่ไม่มีชีวิต คู่ซ้อมที่ไม่มีชีวิตครับ แต่เขาไม่มีทางที่จะแพ้เรา โค้ชแป๊กจะนำให้ทำให้ดูครับ ดูครับโค้ชแป๊กจะทำให้ดู นะครับ ไม่มีแพ้เรา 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 เราไปมากขนาดนั้นเขากลับมายิ่งกว่าเดิม ดังนั้นนี่คือคู่เตะที่ มีมาตรฐานสำหรับนักเรียนฝาบ้านครับ ฝาบ้านไปเลยฝาบ้านใครมี ขอคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าที่โรงเรียนขอคุณครูนะครับ ฝึก เริ่มครับ นี่ครับ ซ้อมอย่างนี้ครับ ซ้อมประจำ ซ้อมประจำครับเขาเรียกว่า ซ้อมชั่งเท้าครับชั่งเท้าเพื่อให้ตะกร้อ กับเท้าเรา เรารู้น้ำหนักครับ เห็นไหมน้ำหนักจะมาถึงมือเราพอดี เปลี่ยนเท้าครับ ดูครับ เปลี่ยนเท้า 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 ครับเปลี่ยนเท้า ดูครับเปลี่ยนเท้านี่ครับ นี่คือพื้นฐาน ที่เราจะต้องฝึกกันทุกคนดูโค้ช ดูครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเดี่ยวก่อนเขาเรียกเดี่ยว นี่ครับเห็นไหมเข้าตัวเราเล่นไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นต้องศึกษา การแก้ปัญหาครับ มาปั๊บยกไว้จังหวะหนึ่ง เปิดจังหวะหนึ่ง เปิดจังหวะหนึ่ง ดูครับเปิดจังหวะหนึ่ง นี่ครับ ดูข้างนี้ครับนี่เห็นไหมเปิด ยิงเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องฝึก คู่ฝึกของเราที่ไม่มีชีวิต นะครับ นักเรียนนำไปใช้ได้นะครับหรือว่าเด็กๆทุกคน หรือว่าคนที่เริ่มใจรักในกีฬาตะกร้อเอาไปฝึกได้ครับ โค้ชแป๊ก นำมาเสนอนำเคล็ดลับมาเสนอเพราะว่าตัวเองได้ผ่านประสบการณ์มานะครับทำให้มีพื้นของตะกร้อสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งครับตำแหน่งกลางตำแหน่งข้างตัวยกตำแหน่งตัวทำนะครับโค้ชแป๊กเล่นทุกตำแหน่งนะครับ ซ้อมคนเดียวครับซ้อมคนเดียวมาตลอดพอถึงเวลาก็ พอ ทีมไหนเขามาตามตัว หรือมาอยากให้โค้ชแป๊กเล่นให้เขาก็จะมาเราก็ไปซ้อมกับเขาเพื่อเข้าระบบทีมแต่ข้อสำคัญการเป็นนักกีฬาตะกร้อเราต้องมีความรับผิดชอบด้วยตัวเองก่อนนะครับฝึกประจำ ฝึกเพื่อให้ตัวเองเก่งแล้วเราก็จะไปเข้ากับกลุ่มเพื่อนๆหรือว่าทีมที่เราจะไปได้นะครับโค้ชแป๊กอยากให้ทุกคนเข้ามาชมคลิป YouTube ของโค้ชเพื่อ นำไปใช้และปฏิบัตินะครับคลิปของโค้ชแป๊กอาจจะมีผิดพลาดมีอะไรไปบ้างแต่ก็ขอให้ทุกคนนำมันไปใช้ประโยชน์ ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับ เพื่อ เด็กๆจะนำไปใช้และนำไปแข่งขันได้นะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาชมในช่องของโค้ชแป๊กมาติดตามมากด Subscribe กดแชร์ให้ก็ได้ครับเพื่อให้เป็นกำลังใจของโค้ชแป๊กในการที่จะทำ เกี่ยวกับกีฬาให้กับเด็กๆของเรานะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ